ไงสหาย ไม่ค่ะ
ผมเดินหาให้
อ้าวเฮ้ยมาแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยลีเจียน
เฮ้ย โอ้โหอยู่อยู่ไหมวัวพี่กำลัง
อยู่แมทเทพอยู่กับผมเขาน่าจะทะลุมาแมทเทพถ้าเขามานะ
อ๋ออ๋อโอเคเห็นพี่ใช่ไหม อันผมไปปั่นในโดมพี่
ปั่นหลังบ้านเล็ก
เฮ้ยชิบหาย
ในเทพ
เครื่องแดงเหรอพี่ทำไมติดเร็วจัง
โอเคมาแล้ว
โอเค ชิ่ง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 ไหมเพื่อนชิ่งบ้านเล็กนะเขาอยู่บ้านเล็ก โอ้โหเจอคนเต็มเลย
โอเค
มี
ผมอยู่ในโดม
สตันได้ ไปละ
สวย
สตันตู้หยุดชิงได้แล้ว เฮ้ยเขากลับไปเอาฟ้านั้นนั่นน่ะหรือเปล่านะ เขาไม่เอาเราแล้วนะ
ระวังเห็นระวังเขาเห็นออร่านะเวลาฮิวอ่ะ ไอ้พวก ลีเจียนชอบเอามา
ไหวชิวไหวชิวแน่นอน
สตันได้แบบเสี้ยววิ
โอเคเอาทีอยู่กับเรา อยู่กับเราเอาที ไม้หมู อยู่กับเราไม้หมู
ปั่นอยู่ในโดม
ไม่ได้เพื่อน
ซันเดอร์โดม
ไปพี่วาสองเครื่อง
เอาเอาชื่อไม้เพื่อน <laughs> เล่นบ้านใหญ่นะ
อืมหืม
เอาเขาไม่ตามเขาไม่ตามเขาทิ้งแล้ว
เขาอ่านเกมขาดพี่
แม่งเอ้ยมาเครื่องกูอีก
ผมกลับไปหาฟ้า
ใช้ไม้หมูไปแล้วนะแผ่นหนึ่ง
แล้วเครื่องกูก็ได้เยอะ
โอเค
เฮ้ยเหมือนเขาจะมีกันตันเปล่าวะรู้สึกนะรู้สึกเหมือนเขาจะมีกันตันด้วยนะดูหน่อย
สวย
เครื่องนั้นได้เยอะแล้วด้วยกะลาไ
ได้เดี๋ยวไว้ผมเทสให้
อ่าเครื่อง
ปซ้ำเครื่องนั้นด้วยนะ
เครื่องหลังบ้านเล็กใช่ไหมะ
ใช่
เขากลับลงไปเครื่องหลังบ้านเล็กอ่ะ
กระทืบนะ น่าจะไปกระทืบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เสือกกลับมา
อาจจะมีเทียบแรงก็เป็นได้
แล้วก็เลือก
ป๊อปมันอยู่ท็อปสอง
ตีใครก็ตีเสือกแขวนกูเป็นคนแรกอีก
ใจเย็นฟ้า
เขามา
ใจเย็นนางฟ้าของทีมนะใจเย็น
ไปดีกว่า
เฮ้ยพี่พี่ผมว่าผมว่าผมเดินผมเดินผมเดินตามผมเดินตาม
โอเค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 
เอาดิเอาดิจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเพื่อน
กำลังเออเครื่องหลังบ้านเล็กกำลังไปซ้ำ
พี่ไม่ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
โอ้โห
ไม่ดีแล้ว พี่พี่วายเพิ่งดึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงผมไป
เอ้ยเดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมไปดึง เฮ้ยชิบหายเขาเจอผมเขาจะไล่หวดผม
ผมไปดึงผมไปดึงผมไปดึงนะ
ดึงได้ดึงได้ ไอ้นี่จะไล่มาหวดผม
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผมผมไปบล็อกผมไปบล็อก
มันกลับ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 
เอามันกลับเหรอ
มันแห่มันแห่แล้วมันแห่แล้ว
เอาแห่แล้ว
แห่แล้ว
มาเร็วเล่นด้วยกันไล่ผมไล่ผมมาเล็ก
ว่าปั่นเครื่องไหนนะซ้ำเครื่องฟ้าเหรอ
ใช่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 หลังบ้านเล็ก
เครื่องฟ้ารักพ่อ
ไม่รักแล้วตอนเนี้ย
ฮิวไหม
บอฮิวเอง
โอเคงั้นเราไปเล่น
มีกระเป๋ายิงยิงยิงไปปั่นเลย ปั่นเอง
ลงมาบ้านเล็กพี่
ล้มไปเลยล้มไปเลย โอเคเขามาทืบเครื่องนะมาทืบเครื่อง
ถามอะไรวาเลน ไม่ว่าจะฮิวไม่ต้องไปปั่นไฟนู่นเราฮิวเอง
มันจะอ่าเขาเขาทืบเครื่องเขาทืบเครื่อง
อุ้ยอ๋อ สมัครแท้ตกใจหมด
<laughs>
ได้หากัน
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
แม่งเครื่องบ้านเล็กติดไม่ได้ว่ะ
เขาขึ้นบน
เหมือนเดินไปตรงเนินนะพี่ไปน่าจะเข้าโดมปะ
เอเขามาเอาจริงนะ
ผมเห็นเดินผ่าน
ไม่เขาไปเครื่องเครื่องเครื่องซ้ายนู่น
ผมโดดเรียก
ๆอ๋อโอเค
มาไหมเพื่อนเออเขามาหาผมนะผมโดดเรียกอยู่
นั่นแหละใช่ใช่ใช่
แอล ที เห็นไหมเห็นออร่าไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าสวย
เฮ้ย เพื่อน โดดกลับอีกมันหลงมันหลง
ฟ้าเจอเครื่องข้างบนเหรอหลังหลังบ้านใหญ่อะ
ใช่
โอเคผมโดนฉวก
ผมปั่นใกล้ๆอะ
อ้าวแล้วไงต่อเพื่อนเขาไปบ้านเล็กนะเขาขึ้นไปบ้านเล็ก
เฮ้ยมาหาผมมาหาผมพี่มาหาผม ใครใครนั่งปั่นอยู่อะ
เรานอนปั่นอยู่
ไม่มีใช่ไหมตรงนั้น
ไม่มี
เฮ้ยปล่อยปล่อยแห่ปล่อยแห่พี่ปล่อยแห่ โอ้แม่ทึบด้วย
ปั่นอาจจะเจ็บนี่แหละ
อะไรพี่ต้องเดี๋ยวผมอ่านแชทนะ
ตอนนี้เราปั่นอยู่ซ้ายกลางอืมใช่ตรงทุ่งข้าวโพดโล่งๆไม่มีอะไร
เราปั่นอยู่ แอล ที เล่นจะเล่น
อืม
แอล ที มาทั้งเกมเลยเกมเนี้ย
แอลทีเหลือง
อยู่ตรงนี้แหละ
เราปั่นอยู่ล็อบบี้
อะนะ
เออ ข้างๆมีไม้เทพ
โอ้โหเจอดี้กับแฟชั่น
ก็ถือว่าสุ่มแมสมาได้ดีนะด่านนี้
อ่าฮะ
อีฟี
แอลทีไม้หมูซ้ายมือแมสเทพขวามือเท่
อยู่กับผม
อะอะอะ นั่นน่ะเล่นได้ทั้งวันเล่นมาเลย
อันนี้
เอาเครื่องมาเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ย skill check ขึ้นโคตรไวเล่นไปเลย ติดพอดีอ่ะสวย
แล้วติดไฟต่อ
เสร็จแล้วฟ้าเปิดประตูบนกลาง
อยู่บ้านใหญ่
เปิดบน
ไปแล้ว
อ่าอ่า
กลางได้นะบ้านใหญ่อ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราไปขวา
ขออนุญาต report ย่องครับไม่ชอบคนเจ้าชู้อะไรครับพี่ เฮ้ย รถรถ เฮ้ย โดนโอ้โห
เปิดประตูไอ้ตรงอันนี้อยู่ขวากลาง
โอ้โห
บนกลางเอ่อขวากลางนะ
โอเคพี่ใกล้ๆเลย
พี่ฟ้าเปิดอีกประตูหนึ่งเปิดบน
ผมตุ้ย อ๋อยังเหลือยังเหลือเฟสแรก แตกโอ้โหมันก็ต้องแตกไหมพี่โอ้โห
เก้าเก้าแล้วฮิวก่อนพี่ฟ้า
เฮ้ยเขาวิ่งเลย
อ้าว
อ่าไม่เป็นไรเปิดร้อยเลยได้ไม่เป็นไร
มันเป็นไอ้เนี่ยสิ
สี่เปอร์เซ็นต์พี่ผมสี่เปอร์เซ็นต์หลุดแน่นอน
เดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวฮิวก่อน
ทีเดียว
เฮ้ยขอบคุณสำหรับกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
แล้วไงอ่ะ เขาวิ่งกลับ
มันก็ต้องมีจังหวะพลาดไหม
อ่าไปลุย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 
โอ้โหเฝ้าประตูเหรอเฝ้าประตู
ลุยลุยลุย
นั่นนะ
โห วันนี้เป็นแบบว่า
โอ้เฝ้าเฝ้าเฝ้าพี่เฝ้าเลย
วันนี้เป็นวันที่ผมเล่น Dead by แล้วรู้สึก
เฮ้ยเอาแล้วเอาจริงเอา
โอ้โห
โคตรเบาโคตรเบาสมอง
จริงเอาจริงเอาจริงเอาจริงดึงได้ดึงได้
จริงเหรอพี่
เฮ้ยเอ้า
<laughs>
โอ้
ช่วยด้วย
โหชิบหายแล้ว
ฟ้าดึงได้นะดึงก่อน
โอเค มันมาพี่มันมา
สวยสวยสวย
เปิดเปิดตู้ได้พี่
กำลังจะกลับไปเปิดไง
เปิดทันวะกลับเปิดทันวะ
ไม่ได้
โอ้โหยังยังโอ้โหยังไม่เก้าเก้าเลยพี่ชิบ
มันยังอ่ะ
อ้าวแย่แล้ว
หายแล้วไม่ได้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 พี่
เหี้ยแล้ว
วามาวามาลุง
แล้วกูหลง
มาฮิวกันก่อน
ใจเย็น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 
โอ้ดูว่าประตูเก้าเก้าแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วเขาเขาเห็นเราอยู่บนเนิน
พี่พี่โคไว้ก็ได้ผมเปิดผมเปิดต่อ เฮ้ยมันกลับมา
วาถอยมาฮิวกับเรานี่นี่
อ่าอ่าอยู่ตรงรถเคน
นี่ เออนี่ฮิวกันก่อน อ่า
อืมโอเคเขาไม่อุ้มเราก็ไม่ต้อง
ชี้หน้าผีแล้วนะผมชี้หน้าผีแล้ว กลับแน่เลย
แล้วบอกเลยนะ Hyper Focus นี่ไม่ใช่แค่ปั่นไฟนะทุกคน
ว่าไง
เวลาฮิวมันก็จะขึ้นเด้งแบบนี้ อีกทีเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยยักหน้าใส่ด้วยพี่
เห็นไหม อีกทีเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาอีกฮิวไวไหม
เอ้ยมันห่วงมันไม่ให้ออกพี่ ขอช่วยได้ไหมนู่นน่ะขอช่วย
perk ฮิวทางอ้อมนะ Hyper Focus
นั่นน่ะขอช่วยได้ไหมขอช่วย
ฟ้าคานออกจากประตูหน่อยได้ไหม
ขอช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้อยากช่วยช่วยดิสามเปอร์เซ็นต์มีป่ะดึงได้
นิดนึง
<laughs> มันไม่ให้ช่วยพี่
นะ คานออกไปคานออกไปนอกประตูหน่อยคานไปคานไป
คานออกไปฮิวฮิวเลยไหมหรือว่าจะฮิวนั้นไหม
ผมเปิดรอเลย
กลับมาประตู
ลองส่องไฟฉาย
เดินกลับมากลับมากลับมา
อยู่ตรงนั้นพอแล้ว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 
กลับมาประตู
นั่นแน่นั่นแน่
อุ้มไหมอุ้มโดนนะ
เราแอบตู้นี่นะ
พี่พี่พี่คานพี่คานออกมาได้ไหมคานคานคานออกมาได้ไหม
<chuckles> อ้าวชิบหายเขาเห็นกูบอกว่านะ คานไปประตูเลยคานไปประตูเลยประตูเปิดแล้ว
พี่คานมาหาผมไหม
คานไปเลยคานไปเลยคานไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าคานคานมาหาผมพี่
เออคานไปประตูเพราะประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวเขาก็ต้องอุ้มถ้าอุ้มก็บล็อกเสาเนินได้อยู่
เฮ้ยดึงได้
อ่ามาดีก็มาดีก็มาดีครับ
เฮ้ย
เราอยู่ตู้หน้า
เอ้ยเอา
โอ้ย
เฮ้ยหลุดมา
ประตู
ชิบหาย
ได้พี่ชิบหายแล้ว
เราไม่มีสามเปอร์เซ็นต์หรือเราไม่มีนี่ไง
เฮ้ยเดินเดินถอยหลังแล้ว
คานไปคานออกไป
พี่คานออกมาเลยก็ได้ผมว่าหลุดอยู่นะ
ไม่ทันหรอกมั้ง
คานไปเลย
ทันทันคานไปเลยทันไม่ทันก็คานไป
มามามาพี่มาเอ้า
ทันอยู่แต่มันก็อุ้ม
ล้มอ๋อล้มออกพอดี เออโอเค ลืมดูหลอดข้างบนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตุย
สองไฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่ไอ้มันมันไอ้นี่ว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ตีตะวิน
ช้อนช้อน
ช้อนเลยช้อนทันทีช้อนทันทีอ้าวไอ้เหี้ยแม่งอ้าวโอ้โหแย่แล้วอย่างนี้เขาเล่นมุกนี้แล้วว่ะพี่ฟ้าต้องไม่รอดแล้วว่ะ
ถ้าบล็อกไม่ได้ก็ช้อนอ่ะ เอ้า เอ้า
มันกวนตีนอ่ะมันให้ไอ้นี่ตาย โอ้ยเจอแต่ฆาตกรอะไรวะเนี่ย
ช้อน
ขอหัวร้อนหน่อยวันเนี้ย
สวย วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกทัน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 วิ่งออกวิ่งออก
แต่ละตัว บล็อกหาเหี้ยอะไรนี่สัส จอน แม่งไอ้ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย รอดด้วยเหรอ
ไม่เคยหัวร้อนอะไรขนาดนี้เลย
รอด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  รอดสี่รอดสี่
ใส่บ้า
แม่งเดินจะสิงอยู่แล้ว ขอหัวร้อนในอยเหอะวันเนี้ยมันเคี้ยว
อื ม นึกว่าข้าจะถอดใจงั้นหรือ
เด้เด้เด้เออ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 
<chuckles>
อ๋อไลท์บอล
ใช่ไลท์บอล
ชิบหายแล้วกูไม่มีพวกเงินไม่ได้
โอ้โห
อะไรอะสอตอ
สิบตีไง